ปี สองพันยี่สิบหก ประเทศไทยได้ก้าวสู่มิติใหม่ของยุทธศาสตร์ทางทหาร เมื่อระบบอาวุธปล่อยนำวิถี Brimstone ถูกเปิดเผยและบรรจุเข้าสู่กองทัพไทยอย่างเป็นทางการ ขีปนาวุธรุ่นนี้ถือเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ทั่วโลกจับตามอง ด้วยชื่อเสียงที่สั่งสมมายาวนานจากการใช้งานในสมรภูมิจริง Brimstone ไม่ใช่เพียงแค่ขีปนาวุธธรรมดาแต่เป็นอาวุธอัจฉริยะที่ออกแบบมาเพื่อการโจมตีที่แม่นยำ รวดเร็วและลดความเสียหายต่อเป้าหมายพลเรือนให้น้อยที่สุด Brimstone เป็นผลงานการพัฒนาของบริษัท MBDA สหราชอาณาจักรขึ้นชื่อในเรื่องขององค์การผลิตอาวุธปล่อยนำวิถีที่มีประสิทธิภาพสูง ถูกออกแบบมาตั้งแต่ช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เพื่อตอบโจทย์การทำสงครามสมัยใหม่ โดยเฉพาะการโจมตีเป้าหมายเคลื่อนที่อย่างยานเกราะ รถถังและยานพาหนะทางทหารชนิดต่างๆ จุดเด่นที่สุดของ Brimstone คือความสามารถในการล็อกเป้าและยิงลืม หรือที่เรียกว่า Fire and Forget นักบินเพียงแค่กดปล่อยขีปนาวุธ แล้วระบบนำวิถีขั้นสูงจะจัดการหาตำแหน่งเป้าหมายและพุ่งเข้าทำลายอย่างแม่นยำ ในปี สองพันยี่สิบหก ที่ผ่านมาการที่ประเทศไทยได้เปิดเผยการบรรจุ Brimstone สู่กองทัพถือเป็นการสร้างความตื่นตัวต่อทั้งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เนื่องจากนี่คือหนึ่งในระบบอาวุธที่ทรงพลังและยืดหยุ่นมากที่สุด สามารถติดตั้งได้ทั้งบนเครื่องบินรบ เฮลิคอปเตอร์โจมตียานเกราะภาคพื้นดินและแม้กระทั่งเรือรบสิ่งนี้ทำให้ Brimstone เป็นอาวุธที่ใช้งานได้หลากหลายและเหมาะสมกับลักษณะภูมิประเทศและความต้องการทางยุทธศาสตร์ของไทย หนึ่งในจุดแข็งที่ทำให้ Brimstone มีชื่อเสียงคือระบบนำวิถีคู่ที่รวมเอาทั้งเรดาร์คลื่นมิลลิเมตรและระบบเลเซอร์กึ่ง active เข้าด้วยกัน หมายความว่าขีปนาวุธสามารถค้นหาเป้าหมายได้เองแม้ในสภาพอากาศเลวร้าย ฝนตกหนักหรือมีควันบดบังอีกทั้งยังสามารถรับการชี้เป้าเลเซอร์จากหน่วยภาคพื้นดินหรืออากาศยานลำอื่นเพื่อเพิ่มความแม่นยำสูงสุด นี่คือเหตุผลที่กองทัพไทยเลือก Brimstone เพื่อเสริมความมั่นคงให้กับประเทศในยุคที่ภัยคุกคามมีความซับซ้อนมากขึ้น ความเร็วของ Brimstone ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่น่าทึ่งด้วยความเร็วเหนือเสียงและระยะยิงไกลกว่า ยี่สิบถึงหกสิบ กิโลเมตรขึ้นอยู่กับแพลตฟอร์มที่ยิง ทำให้มันสามารถทำลายเป้าหมายได้ก่อนที่จะถูกโจมตีกลับ ความสามารถนี้ช่วยให้กองทัพไทยมีอำนาจการป้องปรามที่ชัดเจนมากขึ้น ทั้งต่อศัตรูที่อาจรุกรานและต่อการปกป้องน่านน้ำ น่านฟ้าและดินแดนของประเทศ การเปิดเผย Brimstone ในปี สองพันยี่สิบหก ยังแสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ของประเทศไทยที่ต้องการยกระดับมาตรฐานทางทหารให้ทัดเทียมประเทศชั้นนำในภูมิภาค ระบบนี้ยังช่วยเพิ่มศักยภาพให้กับเครื่องบินขับไล่ของกองทัพ เช่น Gripen และ F สิบหก ซึ่งสามารถติดตั้ง Brimstone ได้อย่างลงตัวยิ่งไปกว่านั้นยังมีแผนที่จะพัฒนาความสามารถการยิงจากยานเกราะและเรือรบในอนาคตอีกด้วย Brimstone ไม่ได้เป็นเพียงอาวุธที่ใช้ในการโจมตี แต่ยังเป็นเครื่องมือเชิงยุทธศาสตร์ที่ช่วยให้กองทัพมีความยืดหยุ่นสูงสุด การที่มันสามารถโจมตีเป้าหมายแบบหลายลูกพร้อมกัน หรือที่เรียกว่า Salvo Firing ทำให้ศัตรูแทบไม่มีโอกาสป้องกัน เนื่องจากแต่ละลูกจะเลือกเป้าหมายของตัวเองโดยอัตโนมัติ หากยิง สิบ ลูกก็สามารถทำลายเป้าหมาย สิบ เป้าพร้อมกันได้อย่างแม่นย ความสำคัญของ Brimstone ต่อประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบหก ไม่ได้อยู่เพียงแค่ด้านการทหาร แต่ยังมีนัยยะทางการเมืองและภูมิรัฐศาสตร์ การมีขีปนาวุธนำวิถีอัจฉริยะนี้ช่วยให้ไทยมีอำนาจต่อรองที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นในเวทีโลก รวมทั้งยังช่วยสร้างสมดุลกำลังในภูมิภาคที่กำลังเต็มไปด้วยการแข่งขันทางอาวุธ ประเทศไทยในฐานะศูนย์กลาง ASEAN จึงสามารถแสดงบทบาทผู้นำด้านความมั่นคงได้มากขึ้น หลายประเทศที่เคยใช้ Brimstone มาแล้วเช่นสหราชอาณาจักรซาอุดีอาระเบียและกาตาร์ต่างยืนยันถึงประสิทธิภาพที่เหนือชั้นของมัน การที่ประเทศไทยก้าวเข้ามาเป็นหนึ่งในผู้ใช้งานย่อมแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นที่จะพัฒนากองทัพให้ทันสมัยและพร้อมรับมือกับความท้าทายใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นการป้องกันการก่อการร้าย การพิทักษ์น่านน้ำทะเลอันดามันและอ่าวไทย หรือแม้แต่การสนับสนุนภารกิจสันติภาพระหว่างประเทศ ในมุมมองของกองทัพอากาศไทยการบรรจุ Brimstone เข้าสู่คลังอาวุธถือเป็นการอุดช่องว่างที่สำคัญ เนื่องจากก่อนหน้านี้ไทยมีขีปนาวุธอากาศสู่พื้นหลายชนิด แต่ยังขาดระบบที่สามารถรับมือกับเป้าหมายเคลื่อนที่รวดเร็วได้อย่างมีประสิทธิภาพ Brimstone เข้ามาเติมเต็มในจุดนี้อย่างลงตัว ทำให้เครื่องบินขับไล่ Gripen หรือ เอฟ สิบหก เอ เอ็ม บี เอ็ม ของไทยมีขีดความสามารถที่สูงขึ้นอย่างก้าวกระโดด ในอนาคตอันใกล้เราอาจได้เห็นการพัฒนาร่วมกันระหว่างไทยและพันธมิตร เพื่อสร้างแพลตฟอร์มที่เหมาะสมกับการใช้งานของ Brimstone ในทุกมิติไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งบน ยู เอ วี ไทยเพื่อโจมตีเป้าหมายระยะไกลโดยไม่ต้องเสี่ยงชีวิตนักบิน หรือการนำขึ้นเรือหลวงเพื่อเสริมแสนยานุภาพทางทะเล ทั้งหมดนี้จะเปลี่ยนโฉมหน้ากองทัพไทยให้ก้าวสู่มาตรฐานสากลในแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน Brimstone Thailand สองพันยี่สิบหก จึงไม่ใช่แค่การเปิดตัวอาวุธใหม่ แต่เป็นสัญลักษณ์ขององค์การเปลี่ยนผ่านสู่กองทัพยุคดิจิทัล ที่ใช้เทคโนโลยีอัจฉริยะเพื่อสร้างสมดุลอำนาจและปกป้องอธิปไตยของชาติในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด